ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหนี้
อืม
เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปทวงหนี้ ลูกหนี้ได้ไม่ว่าจะโพสต์ประจานไม่ว่าจะไปเสนอข่าวหลักการนี้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยว
อืม
นะ
พี่ถ้าหลักการเนี่ยนะเชื่อไหมทุกวันนี้เนี่ยหนิงว่าประชาชนทุกคนที่ดูอะต้องคิดเหมือนหนิงว่าอ้าวแล้วฉันจะทำยังไงฉันจะต้องไปบอกว่าสวัสดีค่ะคุณลูกหนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ช่วยมาคืนเงินหน่อยค่ะดิฉันกำลังเดือดร้อนเชื่อมาว่าวิธีการคนเป็นเจ้าหนี้หลายๆคนน่าจะทำมาหมดละสุดท้าย
ครับ ครับ
อ่าฮะ
ข้างในมันคงอดรนทนไม่ไหว
ถูกต้อง
อ่า
จนต้องประจาน
คือการที่เราไปทวงหนี้ลูกหนี้เนี่ยของเคสลูกหมีเนี่ยคือตั้งแต่1
อืม ครับ
มกราเนี่ยจนยาวไปจนถึง13 มิถุนาเนี่ย
อ่ะ
ยาวนานที่เราทวงแล้วเราไม่ได้
อืม ครับ
เราก็เลยตัดสินใจเตือนภัยสังคม
อ่ะ
ครับ
แต่เริ่มต้นของลูกหมีเลยไม่มีการเอ่ยชื่อนะ
อืม
ไม่มีการเอ่ยชื่อใดๆ
โอเค
แล้ว
คือเราไม่ได้พูด
ทำไงให้มันถูกกฎหมายทวงเงินไงให้มันถูกกฎหมาย
โอเค ทวงเงินที่ถูกกฎหมายมันก็จะต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายครับพี่หนิงครับเช่น
อืม
จ้างทนายยื่นโนติสอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ะ
จ้างทนายฟ้องแบบนี้ครับพี่
เสียตังค่าทนายหมดก่อนที่จะได้เงินคืน
มันเป็นหน้าที่ของพี่ครับที่ต้องพิจารณาดีว่าถ้าลูกหนี้เขาไม่คืนพี่พี่จะทำยังไง
แล้วมันมีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหม
มี
เช่น
อือฮึ
ก็ไม่ต้องให้ยืมไงก็ไม่ต้องให้ยืมไง
<laughs> อันนี้เราไปลงทุนนะพี่เจมส์
อันนี้ชัดอันนี้ชัด
พี่หนิงบอกวิธีการนะ
อ่าฮะ เออ
วันนี้พี่หนิงโพสต์เลยใครจะยืมเงินทักไลน์ไว้นะคะ
อ่ะ
inbox
อืม
โอเค
มาเดี๋ยวหนิงจะมาบล็อกให้หมด
อืม
อ้าวคนไม่กล้าเลยเนาะเออเพื่อนลูกหมีก็เหมือนกันเขียนหน้าไลน์เลยว่าห้ามยืมเงิน
<laughs> บล็อกเลย ใครมาทักยืมบล็อกหมดเลย
เอาเลยไหมพี่เจมส์
อ่ะ
เพราะการยืมเงินมันคือการจ่ายเงินซื้อศัตรูพี่
อืมอันนี้เคยได้ยินเพิ่งเคยได้ยินหลังจากที่มีคดีความแล้วอืม
อืมอืม อืม อ่ะแล้วสุดท้าย
อืม
ยังไงซะเจ้าหนี้ก็เสียเปรียบลูกหนี้
ถูกครับเพราะหนึ่งไม่มีหลักประกันสองเผลอๆฟ้องไม่ได้ด้วยเพราะอะไรไม่ได้มีเอกสารไม่ได้มีสัญญานะ
อืม ทนายเจมส์งั้นลูกหมีถามเลยได้ไหมของลูกหมี
ครับ
อ่ะ
เนี่ยเรามีแชทไลน์
ของพี่แบ่งเป็นสองส่วนนะ
อ่า
ผมยกตัวอย่างให้ดู2กรณีกรณีที่1ถ้ามันเป็นการเรื่องของการกู้ยืมเงินหลักกฎหมายก่อนจะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ
อือฮึ
ค่ะ
จะเป็นจดหมายน้อยก็ได้นะ
อืม
บันทึกประจำวันก็ได้นะ
อืม
ค่ะ
จะเป็นสัญญาก็ได้นะ
อือฮึ
อันนี้เขาเรียกหลักฐานเป็นหนังสือ
ค่ะ
จะมีรูปแบบไหนก็ได้ฟ้องกันได้อันนี้หลักการก่อน
อืม
นะครับคราวนี้หลังๆมาเนี่ยมันมีเรื่องของพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มารองรับนั่นหมายถึงการคุยแชทไลน์ต่างๆพวกนี้มันสามารถใช้ประกอบได้นั่นหมายถึงมันมีลักษณะของการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้ว
ค่ะ คำว่าใช้ประกอบได้หมายความว่าแค่ประกอบไม่ใช่เป็นเอกสารหลักถูกต้องป่ะคะ
อือฮึ อือฮึ
ถูกแต่มันต้องประกอบด้วยกันสองส่วนสมมติไม่มีสัญญาไม่มีอะไรเลย
ค่ะ อือฮึ
แล้วจะฟ้องได้ไหมทนายฟ้องได้ถ้ามีแชทนะมีแชทคุยกันพูดชัดเจนว่ามีการยืมเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ อือฮึ
มีกำหนดวันที่จะชำระหนี้ชัดเจน2ต้องมีหลักฐานการโอน
ค่ะ
ค่ะ
เงินบวกกันแล้วฟ้องได้แม้จะไม่มีสัญญา
อ่ะ
โอเค
อ่า